ขอกล่าวย้อนไป เมื่อสักประมาณ 20 30 30 กว่าปีก่อนสิครับ ตอนนั้น ผมก็ยัง วัยรุ่นเด็กๆอยู่เลยนะครับ เคยจำได้ว่า เมื่อก่อนเจ้าหน้าที่ กองทุนนะครับ จะขึ้นมาตรวจแปลง ก็นัดพื้นที่กัน พื้นที่ไว้นะครับ ให้เจ้าสวนเจ้าของสวนไปเจอที่ไหนเขาว่ากันไป ถ้ามาเจอสวนรกๆก็จะไม่อนุมัตินะครับ ให้ผ่าน ก็ต้องมาทำการนะ ถางให้แววนะครับใช้ ยาปราบวัชพืช และเมื่อกาลเวลาผ่านไป นะครับ จนมาถึงปัจจุบัน คือเปลี่ยนมาหลายปีแล้วล่ะนะครับ จากการศึกษา จากในหลายๆองค์กร โดยเฉพาะองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ ในพระราชดำรินะครับในหลวงรอข้าว คือต้องถนอมและรักษาดินเอาไว้นะครับ เพราะการใช้ยาหรือสารเคมีมากเกินไปนั้นอาจจะทำให้ดินเกิด อาการเสื่อมโทรมในระยะยาวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ หลังจากนั้น หลายองค์กรหลายหน่วยงานก็ร่วมมือกันนะครับโดยเฉพาะ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ผ่านมายังองค์กรของปราชญ์ชาวบ้านนะครับเป็นชมรมปราชญ์ชาวบ้านหมอดินนะครับ เพื่อให้ความเข้าใจ ชี้แจงนะครับให้ ชาวบ้าน ประชาชนนะครับ รู้ถึงพิษภัยของการใช้สารเคมีมากเกินไป หลังจากนั้น กองทุนสวนยางนะครับ เมื่อผมไปขอทุนเมื่อพ.ศ. 2558 ก็ทำการอบรมนะครับ ทางนักวิชาการก็บอกว่า สมัยนี้นะครับไม่ต้องใช้ยามากเกินไป ปล่อยให้มี หญ้าขึ้นณบริเวณ ใน ระหว่างแถวยางนะครับ ส่วนในแถว ก็ใช้อะไรครับใช้เครื่องนะ เมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีเครื่องมีมาหลายสิบปีแล้วล่ะ เนี่ยครับ นี่คือ แถวยางหรือ ทางใต้เรียกว่าโสดยางนะครับ มันเป็นโสด แล้วก็ระหว่างแถว ระหว่างแถวครับ หรือทางใต้เรียกว่า ในออกยาง ครับ หญ้าเหล่านี้ครับ มีความสำคัญมากมายครับ ถ้าหน้าแล้ง นะครับหน้าแล้ง แสงแดดแผดเผาพวกหญ้าเหล่านี้ก็สามารถเก็บกักความชื้นเอาไว้ได้นะครับ หน้าฝน ก็ช่วยป้องกันเป็นแนว นะครับแนวป้องกันไม่ให้การจะล้างหน้าดิน เกิดขึ้นเร็วเกินไปนะครับ คุณประโยชน์มากมายของ หญ้าเหล่านี้ นะครับ เป็นที่กล่าวขานกันมานะครับ นี่ครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ถางกลบ นะครับแล้วก็เว้น ไว้นะครับ อาจจะฟันใช้มีดปลาฟัน พวกลวดไม้ที่สูงๆขึ้นไปนะครับเราก็เว้นไว้แต่พวกหญ้านะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลที่สุดครับ ครับนี่ดูปุ๋ยครับ ที่ใส่ไปเมื่อวันก่อนนะครับ มันเกิดเป็นแนวเป็นร่องนะครับหญ้าตาย นี่แหละครับถึงเวลาที่เข้ามาถางนะครับถางในแถวนะครับ ถางด้วยเครื่องตัดหญ้า ครับ พอหญ้าเหล่านี้ ถูกถางออกไปก็จะกลายเป็น วัสดุอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการ เป็นปุ๋ยอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเมื่อย่อยสลายไป นะครับโอเคครับ ครับ ก็ต้องขอสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็กลับมาในสวนยางอีกแล้วครับ ไม่ต้องใส่แมสหน้ากากครับเพราะผมอยู่คนเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าออกไปทำธุระ เราก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อป้องกันโควิด นะครับตอนนี้โรงเรียนในหลายพื้นที่ก็ได้ทำการบอกปิดไปแล้วชั่วคราวนะครับ ครับทีนี้ได้เวลานะครับที่จะเข้ามาถางป่าแล้วครับ และเดี๋ยว เป็นยังไงนะครับ มา อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ในสวนยางอยู่ในป่ายางครับปลอดภัยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวในการ ถางป่าก่อนครับโอเคครับ
และแล้วเวลาถางกลบ ก็มาถึง ไปตั้งป่ากัน
ในกระบวนการทั้งหมดก็หวังว่าผมพยายามนะครับ ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ นะครับอธิบายในคลิป สั้นๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราว กับกระบวนการใส่ปุ๋ย เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ 100% นะครับ ถึงอย่างไรนะครับหลายคนก็อาจจะมีเคล็ดมีสูตรนะครับเป็นของตัวเองอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ครับแต่นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเคยเห็นหลายท่านหลายคนนะครับแต่นี่ไม่ได้ว่ากันนะครับไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไรไกลนะครับ หลายคนนะครับ ใช้สูตรในการ ฝาด ให้เป็นที่โล่งๆเทียนแววเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับก็แล้วแต่สูตรของใครนะครับไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก แต่ผมมองว่ามันหนึ่ง นะครับปุ๋ย ต้นยางมันจะได้กินก็ต่อเมื่อมันมีการปรับสภาพเป็นกลางอย่างที่บอก ครับ ขณะที่เข้มข้นอย่างนั้นนะมันไม่มีหรอก ใช้ไม่ได้หรอกครับ ขนาดต้นหญ้ายังตายรากฝอยยังตายเลย ทุกอย่างต้องรอเวลาที่เหมาะสม ถ้าเราไปฝาดให้เป็นที่โล่งเตียนนะครับ มันก็ได้แหละแต่ถ้าสมมุติว่ามีฝนตกลงมา มีแดดส่องลงมา อันนี้ แน่นอนครับสารที่มันละเหยนี้วิชาการเขายอมรับนะครับว่าแดดสามารถ ทำให้สสารในปุ๋ยเคมีนะครับ มีการระเหยแดดได้นะครับ ฝนตกแน่นอนจะล้างแน่นะครับอันนี้ไม่ได้ 100% หรอกนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง การทำละลายนะครับ ฝ่ายที่ ทำละลายได้ก็ต้องอาศัยเวลาเป็นประมาณ 14-15 วัน นะครับกว่าที่สถานะปุ๋ยจะเป็นกลางนะครับซึ่งผมมองเรื่องนี้เรื่องฝาดสวนให้เทียน แบบแววเลยนะครับเหมือนหน้าบ้านเลย อันนี้ผมมองว่ามันเสียเวลาเราเปล่านะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดในแง่คิดนะครับไม่ได้โทษไม่ได้ว่าไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่มันเป็นคนละเม็ด เคล็ดไม่ลับ ตามแบบฉบับ บัณฑิตใต้คนสวนสายชิวนะครับหากใครจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันหรือใครทำอยู่แล้ว ก็ถือว่าพวกเดียวกัน นะครับส่วนคนที่ทำแตกต่างเราก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับก็ขอให้ท่านทำไปในสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกว่าดี แต่นี่เรามาแบ่งปันในสิ่งที่เราคิดว่า เราน่าจะแบ่งปันกันได้นะครับ และวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ หากมีสิ่งใด ที่ดู ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอย่าลืมนะครับออกนอกบ้านใส่แมส พก แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าทริปหน้านะครับเผื่อมีอะไร ที่เราจะแบ่งปันกันได้เราก็จะกลับมาแบ่งปันกันนะครับเปิดมาพบ คลิปบัณฑิตไทย นะครับ ก็ขอให้ท่านดูสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ